อีกครั้งหนึ่ง
ตัวนี้สีเหลืองถือเก้าอี้สีเขียวตัวเล็กๆไว้
อีกครั้งหนึ่ง
ตัวนี้สีเหลืองถือเก้าอี้สีเขียวตัวเล็กๆไว้
ใช่ไหม
ใช่ครับ
กี่ตัว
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 หนึ่งตัว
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 หนึ่งตัวใช่ไหมคะหนึ่งตัวใช่ไหมโอเคทิชยาฟังนะฟังอาจารย์พูดนะฟังอาจารย์พูดนะแล้วก็ปฏิบัติ แล้วก็ปฏิบัตินะใช่ไหมเอาเก้าอี้ตัวสีเขียวตัวเล็กๆไปไว้ กันนะไปไว้ ใต้ โต๊ะสีเขียวใต้โต๊ะสีเขียวใต้ โต๊ะสีเขียว ค่ะเอาเก้าอี้สีเขียวตัวเล็กๆไปวาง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 ใต้โต๊ะสีเขียว ไปวางใต้ใต้ใต้ ใต้ใช่ไหมใต้ เรียบร้อย
เรียบร้อย
ฟังเรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบภาษาไทยเรียบร้อย
เรียบร้อย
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 เรียบ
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 แปลว่าอะไร
เขาจูน เขา
เขาอยู่จากที่ เรียบ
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 ร้อย
ร้อย
หน่วยสิบร้อย
หน่วยสิบร้อย
ร้อย
ร้อย
เรียบร้อย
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 เรียบ เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยแปลว่าอะไร ไม่ใช่เรียบร้อยก็ PCE finish ก็ส่งตัวบีလို့အဓိပ္ပာယ်လည်းရတယ်နောက်တစ်ခုကပါလေဣန္ဒြေရှိတယ်เรียบร้อย ใช่ไหม คัมภีรัตน์เป็นผู้หญิงที่เรียบร้อย คัมภีรัตน์เป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยเอาใหม่
คัมภีรัตน์เป็นผู้หญิง
เรียบ
เรียบร้อย
แปลว่าอะไร